ทำเอาเหงื่อตกกันเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวอารมณ์ดีแจ็คกี้ชาคาลีน ที่เจอเหตุการณ์สุดงง เมื่อจู่ๆมีเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท โอนเข้าบัญชีร้านเล็บของเธอในช่วงเวลาตีสามพอดิบพอดี งานนี้เจ้าตัวถึงกับตกใจสุดๆ เพราะกำลังมีข่าวอายัดบัญชีม้าระบาด เลยรีบโทรเช็คกับธนาคารทันที แจ็คกี้เล่าว่า ตอนแรกเธอสงสัยมากว่าใครจะโอนเงินค่าเล็บตอนตีสามได้ยังไง ยิ่งคิดก็ยิ่งกังวล กลัวว่าจะเป็นเงินที่มีปัญหา แต่หลังจากเจ้าหน้าที่ธนาคารตรวจสอบแล้วก็พบว่าเงินก้อนดังกล่าวมาจากระบบ SMART ซึ่งเป็นช่องทางธุรกรรมที่คู่ค้าเคยตกลงกันไว้ สุดท้ายเธอถึงบางอ้อเมื่อเช็คกับผู้จัดการส่วนตัว จึงรู้ว่าเป็นเงินที่ลูกค้าส่งมาให้จริงๆ ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ ทำเอาแจ็คกี้โล่งอกสุดๆ หลังจากเครียดและปาดเหงื่อไปหลายยก งานนี้แฟนๆ ก็คอมเมนต์กันเพียบ บอกเลยว่าเรื่องราวของเธอทั้งฮา ทั้งลุ้น และยังเป็นอุทาหรณ์ให้คนที่ทำธุรกิจหมั่นตรวจสอบธุรกรรมการเงินอยู่เสมอด้วย